สวัสดีทุกคนวันนี้เราเพิ่งไปสอย product พิเศษมา โดยใช้ พนักงานบริการดีมาก ซึ่งร้านนี้เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของ product ที่เป็นออร์แกนิกแล้วก็การบริการที่ดีของพนักงาน เพราะว่าเขาเต็มใจขายมาก ซึ่งร้านนั้นก็คือ LUSH นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเราซื้อมาอะไรบ้างนะ
สองอย่าง
สองอย่างคือ ตัวเคี้ยวเคี้ยวน้ำยาเขาเรียกอะไรน้ำแปรงสีน้ำยาบ้วนน้ำยา
Mouthwash
ไม่ใช่มันคือ toothpaste แบบเคี้ยวแบบ gum แล้วก็ เขาเรียกว่าไออีกตัวหนึ่งก็คือเป็น face scrub จริงๆ มันไม่ใช่ face scrub แต่มันคือ face wash ของ Herbal ของ Lush ชื่อว่า Herbalism ซึ่งเราเคยใช้เมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว ช่วงที่เราเป็นสิวเห่อหนักๆ มันก็ช่วยลดการอักเสบได้ แต่ตอนนี้สิวตามเริ่มกลับมาแล้วเราก็เลยไปซื้อมาเพื่อจะมาขัดหน้าเพราะมันมีเปิดโคโค่เดี๋ยวกลับไปถึงห้องเราจะมารีวิวกันว่า
แล้วเรา
มันใช้ยังไง
แล้วบอกทุกคนด้วยว่าผงโกโก้มันช่วยอะไรบ้าง
ไม่ใช่ผงโกโก้ป่ะผงอะไรนะ
แอลมอนด์ป่ะ
เออแอลมอนด์แอลมอนด์ โอเค เดี๋ยวถึงห้องแล้วเราจะทุกคน
พบฝากคนรถป่ะ
And ชื่อวันอันนี้น่าจะทำโอเคแล้วฮะ
เออเราเลยตกใจ
เรื่องไหนโหดสุด
จาก
ไม่อะเนาะ
เรื่องไหนโหดสุดเรื่องหนึ่งสองสาม อันไหนโหดสุด
เรื่องสอง
หนึ่ง
ให้ใส่เรียนนะครับ ยังก็วายสุด
นี่ไม่ชอบผีเรื่องสองอ่ะอันดูเหมือนโรบอก
เขาคิดเหมือนเราเลยอะว่าเรื่องสองมันดูวายๆแล้วเรื่องสองตอนสุดท้ายคิดว่า
เออ
ตอนสุดท้ายเป็นไงบ้าง ที่มันออกมาคิดว่าคนที่ออกมาเป็นไอ้นั่นจริง
ผี คน
อันนี้เป็นเหตุ
นี่ใช่ไหม
แต่จริงไม่ใช่
เราเป็นผี ไป
ใช่ไหม
เป็นเป็น
ห้องรถไปเปิด
เรียน
เช็คไปกินได้นี่ไหม
อยากรู้ว่า
แจกได้ไหม
เออแกะเลย
เรียนถูก
คุณเป็น
ถูก
กะจะไปรีวิวที่ห้องซะหน่อยก็รีวิวตรงนี้เลย
ที่มึงเสร็จแล้ว3:30อ่ะ
เขาถูกทัน
มีโฆษณา
ฟังนี่
เอ้าทำไมแจกเว้ยมันไปเจอ
ไม่มีว่ากำจัด
อันนี้เป็นตัวไหนไป ใช่ละ
แกะแล้วเย่ Herbalism กับ Toothpaste
คือ mouthwash ไม่ให้ตุ๊ด
แล้วคือ Toothpaste ใช่
mouthwash
สุด
เดี๋ยวค่อยไปรีวิวกันนะแกะให้พี่มีนดู
เข้าไปอีก
อันนี้คือน้ำยาบ้วนปากแบบนี้
ฉัน
อันนี้คือโฟมล้างหน้าทำพูดง่ายๆแต่มันเป็นแบบ
Herbal อะ
herbal
สเปรย์รู้จักมาได้ยังไงเนี่ยแบบ
ที่มันใช้เรื่องอะไรนะ แล้วก็ไปลองมาเขามันเขียนป้ายว่า mouthwash ก็เลยไปดูว่ามีเหรอ อ๋อคือเป็นพวก addict กับพวกเป็นยาบ้วนปากนะฮะ
<laughs>
จบ
จะชวนไปกินหมา
โอเคทุกคน หลังจากที่เราซื้อมาแล้ว เราก็จะมาแกะรีวิว ไม่ใช่อะไรโอเคทุกคน โอเค ตอนนี้เราถึงห้องแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแกะสิ่งที่เราซื้อจากเมกาบางนาที่ LUSH Shop มา ว่ามันมีอะไร เดี๋ยวก่อนอื่นขอตั้งกล้อง ต้องเขาอยู่ โอเคทุกคน หลังจากที่เราซื้อของมาจาก Lush แล้ว เราจะมาจุดมาเอารถสักแค่ไหนคือกันเลย โอ้ ตอนนี้เราอยู่แล้วเนี่ยก็มันไม่ สิ่งแรกที่เราซื้อคือ mouthwash แบบแผ่น แบบเคี้ยวหมดแล้วก็ตัว face cleanser ที่เป็น Herbalism ตัวนี้ แล้วก็ ทางพี่คนขายใจดีแถม mouthwash ที่เป็นมิ้นท์มาให้ลองแล้วก็ตัว tooth patch ยาสีฟันที่เป็นเจลลี่มาให้ลอง ทีนี้ เรามาจะลองกันที่ ทุกคนก่อนอื่นคือขอบอกก่อนว่า Lush มันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บ กล่องหรือเก็บ product อะไรเงี้ยเราจะสามารถเอาไปแลกกับส่วนลดได้ในถ้าเกิดว่าจำไม่ได้ว่ากี่ครั้งแต่ว่าอยากให้ทุกคนที่ไปซื้อ Lush เก็บกล่องไว้เพราะว่ามันสามารถเอาไปลดแลกเป็นส่วนลดเรื่องอะไรสักอย่างก็เดี๋ยว เราให้ดูเดือก่อน ของกล่อง เนื้อมันจะเป็นสีเขียวๆ มีเม็ดอัลมอนด์บด ถ้าตามที่พี่พนักงานเขาบอกว่าคือมันจะมีเม็ดอัลมอนด์ที่เป็นตัว scrub แล้วก็จะมีพวกโรสแมรี่น้ำส้มสายชูจากรำข้าวที่ช่วยในการผัดทำความสะอาดผิวผลัดเซลล์ผิวให้ผิวกระจ่างใสหมดจด มีน้ำมัน จากคาโมไมล์อะไรเงี้ย ช่วยให้ ผลัดเซลล์ผิวปรับสมดุลผิวคืนความ เขาเรียกว่าอะไรคืนความสมดุลให้กับผิวจะทำให้ผิวมีความสมดุลมากขึ้นแล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นอะไรประมาณนี้ ซึ่งตัวเราตอนนี้กำลังมีสิวอุดตันอยู่เราก็เลยสนใจมากว่า ตรงสนใจมากตรงที่มันมีอัลมอนด์นี่แหละ เพราะว่ามันจะได้ face scrub ด้วยงั้นเรามาลองกันเลยดีกว่า ลืมไปว่า product ของ Lush เกือบทุกตัวนะ ที่เป็นแบบเนี้ยที่เป็นสด fresh มันจะเก็บได้ประมาณ2 เดือน คือถ้ามากกว่านี้มันจะขึ้น หรือมันจะบูดได้นั่นเองเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องระวังไว้ด้วย ถ้าเราซื้อมาก็ต้องรีบใช้ให้หมดเดี๋ยวเราจะปั้นละเราจะปั้นมาเป็นก้อนใช้นะ ขอ พื้นที่ เรื่องวิธีใช้นะ คือเราเคยใช้ตัวนี้เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วตั้งแต่สมัยเป็นนิสิตหอใน จุฬาอยู่ตอนนั้น LUSH ยังมีแค่ไม่กี่ที่เอง ตอนซื้อที่สยามเซ็นเตอร์แล้วเพราะเราดูรีวิวจาก ยูทูบเบอร์ต่างประเทศว่าแบบมันมีอะไรที่เป็น alternative ทางเลือกในการรักษาสิวเพิ่มบ้างตอนนั้นเราเป็นสิวเยอะมาก ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่เหลือจะร้อยแหละซึ่งมันก็มีสิวอักเสบขึ้นก็มี เราก็เลยอยากหาอะไรมาผลัดเซลล์ผิวเราก็เลยซื้อ LUSH Herbalism มาอันนี้คือเม็ดที่เราเอาออกมาเดี๋ยวก่อนอื่น เอา ปึ๊บ โผล่มาให้ดู ว่าถ้าเราใส่น้ำเข้าไปปุ๊บอย่างเงี้ยเราจะผสมน้ำ เราก็นวด นวดนิดเดียว นวดนิดเดียวมันก็จะเป็น ครีมนิดนึง จริงๆอย่าใส่น้ำเยอะนะทุกคนเพราะถ้าใส่น้ำเยอะมันจะเป็นแบบเนี้ย นี่ก็นวดไปเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอา แล้วเสร็จแล้วเราก็ป้ายมาบนใบหน้าเดี๋ยวขอ โอ๊ยกล้องจะเปื้อนไหมอ่ะแต่ไม่เป็นไรช่างมัน ขอสลับ แล้วก็ป้ายมาบนหน้าเรา ใส่น้ำนิดนึงให้มันครีมมี่เราป้ายมาบนหน้าเราเราก็นวดโอ้มันจะตก มันจะตก ทำไมมันดูยากเย็นจังดูลำบากมากเลย วันนี้เรา เพิ่งล้างหน้าด้วยเพิ่งกลับมาจากนี่แกฟังหนังนี่เราล้างหน้าโชว์เลยนะ เราขอสลับกล้องจากที่กล้องแบบ ชู แค่ตรงนี้ ตอนนี้เราก็ จะทำหน้า ด้วย LUSH Herbalism ความรู้สึกมันก็จะสักๆหน่อยแต่ พี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันยังไม่ติดหน้าเท่าไหร่ให้ผสมน้ำถูมือแล้วถูไปบนหน้าเราอีกรอบนึง เราก็ถูไปเรื่อยๆจะมี เท่าที่พี่เขาบอกนะว่าตัวสีมันจะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นคาโมไมล์ที่มันจะช่วยปรับสมดุลอะไรสักอย่างนึงแต่เราก็ซื้อเข้ามาขึ้นมาว่าเราเคยใช้ แล้วก็มันมีฆ่าเชื้อสิวด้วย แต่มันก็มีเขาเรียกอะไรกากแอลมอนด์ มันก็จะเป็นคลาย face scrub ไปด้วย face wash แล้วก็ face scrub ไปด้วยในตัว
ความรู้สึกมันก็จะ รู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรมานวดอยู่บนหน้า มันไม่ได้รู้สึกหยาบ มาก แต่ก็ไม่ได้รู้มันไม่รู้สึกแข็งมากแต่ก็ไม่รู้สึกนุ่มเท่าไหร่ มันก็รู้สึกนุ่มแต่เหมือนมันมีแบบ filament บางอย่างที่คล้ายๆกับ นุ่มๆมันนวดบนหน้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่เราจะลองนวดไว้สักประมาณ1 นาทีก็แล้วกัน เพราะว่าเราต้องการ face scrub ด้วย เดี๋ยวเราขอนวด1 นาที เขายืนยันว่ามันทำจากธรรมชาติแล้วเราก็จะไม่กังวลเลยถ้าเกิดมันไหลเข้าตา เพราะเราก็มั่นใจว่ามันต้องไม่แตกแน่นอนถ้าเกิดว่ามาจากธรรมชาติทั้งหมด หรือมันอาจจะแสบแต่ว่ามันก็ยังปลอดภัยอยู่ อาจจะแสบก็ได้เนาะบางทีกับธรรมชาติมันก็แสบได้เหมือนกันแล้วเราขอนวดตรงสะบัดนิดนึง ตรงนี้เราเป็นสิวบ่อย ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ โอ้สุดครับเพื่อที่เราขอแอบ พอเราจะพอเนี่ยครับอาจจะโดนอย่างเงี้ย สวยถ้าขอสักตอนแป๊บนึง โอเคเราจะลองนวด Best. Then I
Sure.
ระหว่างสัตว์รีวิวก็ อาจจะมีความสุ่มสี่สุ่มห้าในความลำบากอะไร ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเหมือนกัน ครั้งแรกในชีวิต พอละ ถ้าเราอาจเช็ดหน้าแรงไปเราก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ แต่จริงๆเราไม่ควรเช็ดหน้าแรง ไปถึงตอนนี้หรอก มันเป็นมาชินเป็นนิสัยไปแล้ว หน้ามันจะเกิดรอยกันไป เป็นไปได้ทุกคนก็พยายามอย่าทำแบบเรา ค่อยๆล้าง ทีนี้ เราก็จะมา ทำความรู้สึก โอ้ <laughs> เห็นหมดเลยเห็นความลับของเราหมดเลย อย่าลืมนะนะเป็นน้ำมนต์คือน้ำมนต์จากวัดหงส์ทุกคนคือเป็นวัดที่เรา ไป ศรัทธา ของพระเจ้าตาก ทีนี้ความรู้สึกหลังจากที่ล้างหน้ามามันก็ไม่ได้รู้สึกแห้งมากมันรู้สึกตึงมากแต่รู้สึกว่าหน้ามันสะอาดขึ้น รู้สึกมันจะมีน้ำมันอ่อนๆอยู่บนหน้า ก็ไม่ได้แห้งมาก ไม่ได้ตึงเกินไปกำลังดี นี่ว่าสำหรับคนที่เป็นสิวหรือสิวอักเสบอ่ะมันเหมาะมากเลยอ่ะมันเหมาะที่จะใช้ช่วยให้หน้ามันปรับสมดุล เพราะเนี่ยเคยใช้มาก่อนเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วตอนเป็นสิวหนักๆหรือตอนที่ยังเรียนปริญญาตรีแล้วเป็นเด็กหอในด้วย ก็ วันหนึ่งก็อยากลองผลิตภัณฑ์เครื่องทางเลือก alternative product ที่นอกจากไอ้พวกเบนแซกหรือว่า อะไรเงี้ยโฟมล้างหน้าแบบ Acne หรืออะไรตอนที่ CeraVe มันยังไม่มานะ Acne หรือว่า Cetaphil เนี่ยเราอยากลองอะไรที่มันแบบแปลกๆบ้างแล้วก็เคยไปซื้อของ LUSH Herbalism มาช่วงหนึ่ง มันก็ใช้ดีแต่ว่าเราใช้ได้ประมาณเดือนครึ่งเอง เพราะว่าตอนนั้นอยู่หอในเราพื้นที่เก็บมันไม่ค่อยมีแล้วก็มันชื้นด้วย มันก็เลย บูดเชื้อราขึ้นเราก็เลยไม่ได้ใช้ เราก็เลยทิ้งไปแล้วตอนหน้าเราก็ดีขึ้นเราก็เลยเลิกใช้ไป เราก็มาทำรีวิวอีกรอบหนึ่ง ก็คือเราก็ไปซื้อของเรามาอีกรอบหนึ่งรอบนี้ซื้อที่ Lush Shop ไปกับบางนาพี่คนขายใจดีมากเดี๋ยวเราเอารูปพี่เขาขึ้นโชว์หน่อย โอเคแล้วก็ ความรู้สึก ก็บรรยายไปหมดแล้วทีนี้มารีวิวอีกตัวหนึ่งพร้อมกันไปเลย ตัว Mouth Tab Lush Mouth Tab ตัวนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตแกะแบบนึงนะ อนุญาตตั้งกล้องแบบมันเดิม ตัวทน จริง จริงจริง จริง โอ้ ตัว mouth tab ข้างในก็จะเป็น เม็ดอย่างนี้สีฟ้าๆเราก็แค่อีกเอ้ยไม่ใช่สีฟ้าๆนี่สีฟ้าตรงไหนเอ่ยสีชมพูทุกคน แล้วก็หยิบใส่ปาก น้ำเขียว อันนี้รสชาติจะเค็มๆหน่อย แล้วเราก็บ้วนได้เลย จบ มันถามว่า มันดีตรงไหนทำไมถึงต้องซื้อมา คือ ถ้า mouth tab เนี้ยสำหรับคนที่แบบ concern ปัญหาเรื่องกลิ่นปากหรือว่าแบบน้ำยาบ้วนปากมันก็จะต้องพกที่ฉีดสเปรย์หรือว่าน้ำยาบ้วนปากแบบขวดอย่างนี้ หรือไม่ก็ขวดอย่างนี้หรือขวดเล็กๆอ่ะไปตลอดใช่ไหมซึ่งมันก็เพิ่มน้ำหนักกระเป๋าอ่ะ คือเราเป็นสายแบกอยู่แล้วเรายังไม่อยากแบกน้ำยาบ้วนปากเลยเพราะว่า มันหนักมากแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราซื้ออันนี้ไปปุ๊บเราก็จะมีหมอน้ำยาบ้วนปากที่แบบพกพาไปง่ายสะดวกเวลาที่จะไปเจออาจารย์หรือเจอลูกค้าเราก็บ้วนก่อนแล้วก็ แค่เคี้ยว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 บ้วนบ้วนน้ำตามแค่นั้นจบ ประหยัดพื้นที่ในกระเป๋าด้วยประหยัดน้ำหนักด้วย แต่ว่าเมื่อเทียบประสิทธิภาพกันถามว่า มันดีกว่าไหมอันนี้เราก็ขอไม่ตอบว่ามันดีกว่าหรือเปล่าแต่เราชอบตรงที่ว่ามันพกพาได้สะดวกมันตอบโจทย์เราตรงที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องแบกน้ำยาบ้วนปากแบบน้ำไปเยอะเท่าไหร่ อันนี้จบรีวิวสำหรับ ตัว Herbalism ของ Lush แล้วก็ตัว Mouthwash Tab ของ Lush นะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เรามารีวิว Product อะไรแบบนี้ แต่ ครั้งหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำอะไร หรือเราไปเจออะไรที่ โดนใจเดี๋ยวเราเอามารีวิวอีกรอบหนึ่ง สำหรับอันนี้เป็นคลิปรีวิวครั้งแรกในชีวิตที่ถ่ายโดยกาตพันธ์ <laughs> หรือ KTP ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ เขาเรียกอะไรนะว่ารับชมมาถึงตอนนี้ เดี๋ยวครั้งต่อไปจะไปรีวิวอะไรเดี๋ยวคอยติดตามดูกันแหละถ้ามีโอกาส ก่อนจากไปก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากรู้หรืออยากให้คอมเมนต์หรืออยากให้รีวิวอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้ หรือว่ามีอยากติชมหรือว่า แต่อย่าด่านะอย่าด่ากันแล้วกันพิมพ์มาได้เหมือนกันอยากอ่านคอมเมนต์เหมือนกันขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ